สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับแม่น้องแฝดอีกคือเก่าเนาะจ้ามื้อนี้น้ำก็ลงลงนี่น้ำกำลังลง แม่น้องแฝดก็สิมาหาเก็บหอยหวานกับหอยคาโก้จ้ามื้อนี้สิเก็บไปไว้ เห็นพี่น้องเพิ่นคอมเมนต์เข้ามาว่าให้เก็บแช่ฟรีเซอร์ไว้ถ้ากินว่าซั่นก็เลยสิลองเฮ็ดเบิ่ง ถนอมอาหารไว้ถ้ากิน ช่วงหน้าหนาวเนาะจ้าอีปูอีหยังก็สิแกะใส่ซ่องฟรีซไว้ลองเบิ่งว่ามันสิแซ่บมันสิสดคือจั่งเฮากินสดๆบ่ เดี๋ยวมื้อนี้ก็ สิเอาเบิดซุอย่างจ้าบักหอยอีปู เพราะว่ามันสิใกล้สิเบิดหน้าอันนี้มันแล้วเนาะใกล้สิเบิดช่วงเทศกาลเปิดให้เก็บแล้วเดี๋ยวก็สิเข้าหน้าหนาวแล้วจ้าหน้าหนาวก็ลงน้ำบ่ได้ละเพราะว่าหิมะก็สิลงเนาะ น้ำเย็นมันก็สิเย็นก็สิเทิงลมเทิงหยังก็สิบ่มีไผกล้าลงมากิน เดี๋ยวตามมาเบิ่งเลยจ้ามื้อนี้ว่าแม่แฝดสิได้อีหยังแน่ตามมาเบิ่งเลยจ้าพี่น้อง บ่เฮ็ดให้ผิดหวังพี่น้องเบิ่งตัวนี้แน่ล่ะ ตัวบักใหญ่เลยนี่เบิ่งหลังมันแน่ล่ะ พูน ป๊าดตัวใหญ่คักตัวนี้คุณ ป๊าดตัวนี้แม่พี่น้อง เบิ่งพุ่น พุ่นตัวใหญ่คักว่ะ ไปใส่ไปใส่ฮะ ตัวบักใหญ่เลยตัวนี้ โอเค สิจับเพิ่นละพี่น้องเอ้ย เอาต้องหาวิธีจับพี่น้องตัวนี้ตัวใหญ่ คันหนีบมือก็คือขาดวันเถอะตัวนี้ โอ้โห มาตัวใหญ่เท่นี่แม่มึง ตัวแม่พี่น้อง โอเค เบิ่งตัวนี้เนี่ยละกอดกันอ้อมล้อมฮะสิพากันไปใส่เหรอ มานี่ <laughs> กอดกันอ้อมล้อมเลย จังซี่ล่ะพี่น้องกันพ่อมองเพิ่น สังเกตเบิ่งโลด นี่คันพ่อมองเพิ่นก็สิเป็นจังซี่ล่ะนี่ พี่ เพิ่นลงบ่ทันน้ำเด้อพุ่นน่ะ นอนลงๆเลงๆอยู่ แวว มาเที่ยใดก็บ่เคยผิดหวังดอกพี่น้องเอ้ย ซ้ำสิกินนี่บ่อดบ่อยาก แต่ว่าหังขายบ่ได้เท่านั้นล่ะ <laughs> ขายก็ผิดกฎหมายเนาะจ้ะคันเขาเจ้าจับได้ โอเคแม่น้องแฝดก็สิเก็บใส่ถังใส่คุละจ้าพี่น้อง นี่สังเกตเบิ่งดีๆเด้อจ้า เพิ่นสิหมุนอยู่ดีดี เบิ่งแน่ล่ะ หาลางคนคันบ่สังเกตสิเบิ่งบ่ออกว่าซั่นเถาะ เพราะว่าเพิ่นสิเข้ากลมกลืนไปกับขี้ดินไปเลย เบิ่งแน่ เบิ่งเด้อ สิงัดออกมาให้เบิ่ง ตัวใหญ่นี่พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ Oh my gosh ตัวบักใหญ่เลยพี่น้อง เออ พุ้นน่ะ สิดึงเพิ่นออกมาได้จั่งใด โอ้ย โอ้ย ใส่แนวจับข่อยอยู่ไสล่ะ เออ หี เอาโทษที เออ พุ้น พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เอ้ย นี่ก็ตัวแม่พี่น้อง เนี่ย ตัวบักใหญ่เลยพุ้นน่ะ โอ้ พุ้น ตัวบักใหญ่เลยพุ้นน่ะ โอ้ ใหญ่กว่าฝ่ามือพุ้น พุ้นน่ะ ใหญ่ส่ำกว่าฝ่ามือเลยพุ้น เออ พุ้น เออ เออ พุ้น พุ้นน่ะ เบิ่งฝ่ามือข่อยเนี่ย มันใหญ่กว่าฝ่ามือข่อยเลยพุ้นน่ะ พุ้น เว้ย ปั๊บ ปั๊บ โอ้ ปูนี่มันแข็งเลย เออ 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 สู้อะ สู้อะ มาบัดนี้นี่ จับเข้ากับคุ อุ๊ย นี่ นี่ อยู่หมัดแล้ว พ้อจุ่มเดียวเคิ่งถังพี่น้อง นี่ล่ะพี่น้อง คันว่าพ้อหม่องมัน เบิ่งเอา มีแต่บักหอยเด้นั่น นั่น เห็นบ่พุ้นน่ะ เดี๋ยวนี้เฮาก็สิมาเลือกเอาเลยจ้า เลือกเอาแต่หน่วยที่มันใหญ่ๆ เนาะ หน่วยน้อยเฮาก็บ่อยากได้ปานใดดอก เสียเลือกเอาแต่หน่วยใหญ่ๆ มาเลยจ้า มาเลือกนำแม่แฝดเลยจ้า นี่พี่น้อง เฮาก็สิเอาไซส์ส่ำนี่ล่ะ พอดีกินนี่ ไซส์ส่ำนี่ นี่ไซส์นี่ โอเค เนี่ย นี่ล่ะพี่น้อง สังเกตเบิ่งบักหอยหวาน บักหอยเลิศรสจ้ะ เบิ่งแหน่ เพิ่นก็สิอยู่นำอันขี้หินขี้ดินจั่งซี้ล่ะนี่นะ เนี่ย โอ้ย บักหอยนี่พี่น้องเอ้ย สิบอกให้ แพงก็แพง แซ่บก็แซ่บ หอยหวานนี่ สุดยอดเลยนี่ นี่ เขาขายในตลาดนี่บ่แม่นถูกๆ พี่น้อง ตลาดในเมืองนี่ นี่ เนี่ย แซ่บเป็นตาหน่าย นี่แหละพี่น้อง น่ะ ที่สิอยู่นำใต้ขี้เหลือบจั่งซี้พุ้น จับดีดีแน่นๆ โอ้ย หอยจูบบ้านเฮานี่ สู้บ่ได้ล่ะพี่น้องเอ้ย หอยอันนี้มันแซ่บคัก หวาน จักสิว่าจั่งใด หวานแล้วก็เป็นกรอบๆ จั่งใดบ่บอกบ่ถืก คันบ่มากินเองสิบ่ฮู้นะมึง เนี่ย สิ นี่ก็สิย่างหานำหมู่นี่ล่ะจ้ะ นี่ก้อนหินคอลอกคีรีนั่น หอยมันก็สิจับอยู่ตามนำหมู่นั่นล่ะ บักหอยหวานน่ะ คันบักหอยคาโก้ก็สิอยู่นำพื้นนำขี้หิน หอยคาโก้อยู่นำน้ำ นำสาหร่ายนะ นี่อีปูตัวหนึ่ง คือสิบ่เอามันดอก ขี้คร้านเอาละ มันหลายละ ได้หลายละ เคยเห็นบ่พี่น้อง มันแม่นอีหยังนี่ ย่อยตะสะอยู่นี่เบิ่งเนี่ย โอ้ย ปาดเบิ่งเนี่ยล่ะ อุ๊ย เป็นโตอีหยังนี่ ผู้ใดฮู้คอมเมนต์มาเด้อพี่น้อง มันโตอีหยังนี่ มันกินได้บ่นี่ ข้อยก็นะ หดเข้าไปละ พุ้น ตัวหนึ่งอยู่ในพุ้น บีบนิ่มดีดีพี่น้องปูดปูดปูดคือบีบนมนี่แหละ เอ้ย จี๊ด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  โอ้ยเนาะ เว้าพื้นปลาดาวนี่หลายขนาดพี่น้องปลาดาว แต่ว่าเฮาบ่กินเนาะคนจีนเขาเจ้ากินวะ บ่เคยได้ลิ้มรสชาติว่ามันแซ่บหรือบ่แซ่บ โอ้ยได้ลงทะเลแล้วก็ม่วนพี่น้องเอ้ยแก้เซ็งแก้เครียดไป ได้เห็นนั่นเห็นนี่ เห็นสัตว์ทะเลเห็นนั่น เห็นบ่อีปู เพิ่นตายอยู่หั่น พี่น้องบักหอยหวานก็ได้ถังน้อยนึง แล้วก็อีปูนี่ล่ะ ก็สิเอาเมียหนึ่งกินเท่าละอีปู โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ซ้ำนี่แหล้วนะจ๊ะเนาะอันจังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่น้องแฝดในเด้อจ้ะเด้อจังใดพี่น้องมักหรือบ่มักบ่องใดก็ติชมเข้ามาเพราะว่า แม่น้องแฝดก็สิได้ปรับปรุงเนาะจ้าติชมเข้ามาเด้อจ้ะเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ซ้ำนี่แหล้วเนาะจ้าพ้อพี่น้องคลิปหน้าสวัสดีจ้า